รู้ไหมทำไมผมถึง search รุ่นนี้ เพราะผมขับอยู่ แล้ว ผมไม่เห็นข่าวไม่เห็นอะไรเลย เงียบหายไปหมดเลยรุ่นนี้ ใน YouTube แม้แต่ไปจะเป็นใน Google เองก็ ไม่มีอะไรอัปเดตเลย เงียบ ไม่มีข่าวว่าจะมีตัวใหม่หรือว่าอะไรเลย ในมีแต่ข่าวขายรถแล้วก็อะไรต่ออะไร ที่ผมขับเป็นตัวเนี้ยตัว สองพันสิบแปด เลยตัวออกมาแรกๆเลยแล้วนี่ก็เป็นตัว Gen สอง Gen สาม แล้ว คือ แม่งจะทิ้งเปล่าวะ <laughs> บริษัท จี พี เอ็กซ์ จะทิ้ง ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วไปพัฒนาตัว สองร้อย เหมือนที่เขาทิ้งตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วไปทำเป็น Demon X แล้วพอ Demon X ออกมาแม่งก็ออกตัวนี้มา แล้วพอออกตัวนี้มาได้สักพักแม่งออกหัวฉีดพอออกหัวฉีดเสร็จมันไปออก สองร้อย ไม่มีอะไรครับแค่บ่นเฉยๆเพราะว่าขับตัวนี้อยู่ แล้วคนก็อัพไปเป็นสองร้อยกันทั้งนั้นเลย ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบก็ปล่อยลอย ไม่มีอะไรอัปเดตขนาดใน You tube เนี่ย ยังไม่มีอะไรอัปเดตเลย ล่าสุดก็ เมื่อเก้าเดือนที่แล้วเป็นของโดรน โดรน โดรนเจนสามหรือว่าอะไร ไม่มีไม่มีตัวร้อยห้าสิบออกเลย หรือพอจะทิ้งแล้ววะ เอาไปพัฒนาพัฒนาต่อเถิดอย่าเพิ่งทิ้งเลย กูขับอยู่ไม่ใช่หรอก นะ <laughs> โอ้ โอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ อ้าวชิบหายจอย จอยมีปัญหาแก กด อาร์ สาม โอ้พอตกโอเค กดยิงไม่ได้เว้ยเฮ้ย ทำอะไรกันอะ อร่อยเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจอยดับเฮ้ยเดี๋ยวจอยดับเฮ้ย เฮ้ยเอาจอยมาแล้วจอยมาแล้ว อือหือทำอะไรกันอร่อยเลยนะพวกมึงอ่ะ ไอ้พวกนี้พวกเอเลี่ยน กลายพันธุ์เหรอ เอ๊ะ แต่เราก็กลายพันธุ์เลยเราก็เป็นเอเลี่ยนอยู่นี่หว่า เฮ้ยเสียง เสียงวิสัย มาดิ เอ้ยตบตบไปดีล่วง เออต้องเอาเลือดฟื้นเลือดก่อนเออฟื้นเลือด โอเคกดกดอุ้ยกดกระโดดได้ โอเค จ้วงอะดีล่วง โดดมาให้จ้วงดี คือไงเราต้อง ไอ้ โดดไม่ขึ้นเว้ย เอาชีวิตรอดตรงนี้ก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดโอ้ย เออมาซีมาซีไอ้หนู อ่ อ่า ฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ยฉันเป็นเอเลี่ยนใหม่แกะใหม่แกะใหม่แกะ เออมาเลย มาเลย ตบให้ร่วงเหมือนเป็นเอเลี่ยนแล้วมันจะ slow ด้วยนะ แล้วเราทำไง ก็คือ อุ้ยเอาลงมาแล้วอ่ะมีตัวแถบลงมาด้วยมาดิมาดิ มาดิมีแถบลงมาก็มาโอเคขึ้น จุบจุบจุบชุบปีน เออ โอ้นี่คือมุมมองของเอเลี่ยนแล้วเนี่ยไอพวกกลายพันธุ์ เปิดประตู เอ๊ะ จกกันอร่อยเลยนะจกกันอร่อยเลยนะ จกกันอร่อยเลยนะตบล่วงหมดอะไม่สนหรอก คือ แล้วเราจะขึ้นล่างได้ไหมเนี่ย อ่ะ เออเอาเลือดไม่ได้เก็บเก็บเลือด ข้างล่างมันเป็น ไอเย็น มันได้ฟรีดอะไรสักอย่างอ่ะเอาล่วง เดี๋ยวตกมาไม่เป็นไร เอ๊ะ อะไรอะ ปู เออจ้วงปูแตก โอ้เลือดเลือดเลือดแต่เราไม่ได้เลือดลดนี่หว่า โอเคขึ้นมากลับขึ้นมาไม่มีอะไร ว่าแต่เป็นเอเลี่ยนแล้วมองเห็น เหมือนคลื่นความร้อนปะ น่าจะเป็นคลื่นความร้อนนะโอเคบันไดอยู่นู่นโอ้เป็นลิฟต์นี่หว่า โดดไป เฮ้ยจ่าเฮ้ยเอา ขึ้นได้ไหมเนี่ยอ๋อเธอขึ้นอีกฝั่ง โอ้ยแต่เหมือนพลัง ทางซ้ายมืออ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นพลังเหมือนเอเลี่ยนอะรถมือเลือด เอาขึ้นลิฟต์ฝั่งนู้นโอเค หือ กดลิฟต์ขึ้นไปเลย แล้วเราจะขึ้นล่างไง อุ้ยจ้วง โอเค ขึ้นมาโผล่อีกชั้นหนึ่ง เหมือนจะคืนล่าง แล้วก็ลงบันไดไปได้เดี๋ยวเสียงอะไร เอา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 จะมาจ้วงหลังเหรออย่าอย่า ไม่ได้หรอก เอ้าช่วง ช่วงช่วงเปิดแล้วก็เอาเลือดแต่เราเลือดเต็มแล้วนี่ ไม่ต้องเอาหรอกช่วงช่วงช่วงไอ้ช่วย เอาไปทำไมเลือดเต็มแล้ว เดินวนๆดูโอ้นี่ลิฟต์ฝั่ง กดขึ้นไปเลย เอา ไม่ใช่ลิฟต์ฝั่งก็ลิฟต์ฝั่งเดิมนี่หว่า ลงมาทำไมขึ้นไปขึ้นไปเออ ไอ้ตะเกตพลังก็ ไอ้นี่แล้วแต่ไม่ ไม่คือล่างเว้ย แต่เขาจะให้อยู่เราอยู่ล่างนี้ไปก่อนปะ เออเออ โอเคลง ตามทางไปลองลองตามทางไปก่อน เราไม่รู้อะไร เวทไม่บอกให้ไปไหนเอ๊ะ อุ๊ยอะ ผี
My time is precious.
ผีหลอก
You must find Doctor Cray. Only he can prevent you Descent into madness.
โอ้
Find the mutagen,
คือตอนนี้เรา ไม่ได้
and I will ensure
รับคำสั่งจาก
Cray finds you.
อ่าผู้พันแล้วเรารับคำสั่งจากผู้นี้แทนหรอวะ เออเมื่อกี้เหมือนจะเห็นร่างเราหรือเปล่า ใช่ไหม เออร่างน่าจะเป็นร่างเราหรือเปล่าไม่ใช่วะไอ้นี่มาจ้วงกูอย่ามาจ้วงกู เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ save เดี๋ยวช่างมัน เออ จ้วงหมด วิ่งขึ้นไป ขึ้นมา ไม่เจออะไร ตรงนี้ก็ทางไปไหนไม่ได้ เดินหน้าอย่างเดียวครับ เอ๊ะ
Eliminate the intruder.
ช่วยด้วยอ่ะโดนยิงเฮ้ย ไอ้พวกนั้นนี่หว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไอ้ ไอ้นี่ก็คนในหน่วยเราไม่ใช่เหรอวะเอ้ยแต่แต่มันทำร้ายเรามันมันวางระเบิด ลอบสังหารเราไม่น่าใช่คนในหน่วยเราถ้าอย่างนี้ โอเคไปทางนี้ต่อครับ โอ้ แล้วกูรู้ได้ไงว่ากูต้องไปทางนี้ ไม่ใช่ละมั่วละอันนี้มั่วละ เอ๊ะ สแกนไม่ได้เป็นเอเลี่ยนอยู่ตูเปิดไม่ได้ เหมือนให้เราเหมือนจะให้เราเป็นเอเลี่ยนยาวๆเลยนะตอนนี้ ประตูประตูนั้นเขียวอยู่แล้วลิฟต์นี่อะ ไม่มีค่าเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะอ๋อลิฟต์ โอเคลิฟต์นี้ไม่มีค่าอะไรก็ไปทางนี้แหละไม่มีอะไรหรอก ตามทางไปครับ เปิดประตู โอ้ย่องบามันไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างหลังเออ มันมันเห็นเหมือนเราเป็นเอเลี่ยนตัวหนึ่งเลยเว้ยแต่เอเลี่ยนก็ทำร้ายเรานะ อืมไม่สนใจกูเป็นฝ่ายกลาง เอาหมด อันนี้ ห้องอะไรสักอย่างเข้าไป ปิดประตู โอ้ อุ๊ย
Extracting mutagen.
อุ๊ยอ๋อ
Warning. Unable to complete extraction.
อุ๊ย
Quarantine specimen immediately.
โอ้ คือเครื่องทำให้เรากลับเป็นมนุษย์เว้ย ว้าว ขึ้น โอเคกดขึ้นประกายล่างอุ้ยแล้วยิงปืนได้ด้วยกดกดขึ้นอีกทีก็ กลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิมโอเค ไอ้กลับเป็นมนุษย์แล้วกูย้อนกลับไปเอา เอาไปละแม่งให้ย้อนกลับมาอยู่ดี อะไร อุ้ย ไอ้ด็อกเตอร์นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
A survivor. Interesting.
โอ้ไอ้กูเป็นตัว
I am Doctor Cray, head of the Bioweapons Division.
ทดลองโอเคด็อก เตอร์ ตะเคร
I see you carry the virus.
กูรู้มึงอยู่นะ กูเห็นว่ามึง
Do you feel your lungs burning?
แปลงร่างไปมาได้โอเค
You need to come to me.
มึงต้องมาหากู
Quickly.
เร็วเลย โอเค มึง <laughs> มึงจะช่วยกูหรือเปล่ากูไปหามึงแล้วเนี่ย โอ้แหลกแหลก ไอ้แหลกนี่ไม่ใช่เป็นอะไรเกมนะแหลกไม่ได้เป็นที่คอมผมนะเป็นที่เกม สแกน สแกนไปงั้นแหละเจอก็สแกน อุ้ย ไอ้พวกนี้แม่งยิงเราเว้ย ไปเดี๋ยว เวลาทีนี้เราต้องยิงกับทหารด้วยกันเอง ไป โหลด ไอ้พวกนี้เหมือนเป็นหน่วยพิเศษแบบที่ว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรที่แบบเกินรับมือแล้วมันจะโผล่มาอย่างนี้น่าน่าจะใช่นะ เชี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยืนยืนเออ รัวปาระเบิดไป เออรัวปาระเบิดไป จะเอ๋ ไม่ถึงหรือไงวะนะเออ เออเอาปืนไป มาดิมาดิ เอามาดิ เอามาดิไม่เอาไปหรอกออกไปกูโดน เฮ้ยเชี่ยแม่งปาระเบิดโอ้โห ล่วงเลยฉัน โอ้ย ไอพวกนี้นี่มีความถึก กว่าทหารเราเองอีกสักนะ เชี่ยต้องเอาเลือดก่อนวะ เงียเลือดโอเค โอ้ ลืมไปเลยว่ามีบัตรตรงนี้ด้วย แกเก็บไว้โอเค เปิดได้ดิเปิดได้ปะโอเคเปิดได้ดิ โอเคช่างมัน เดินไป ชึบชึบ ฉันยังไม่อยากตาย อะไร ใครก็ได้ช่วยด้วย มึงอยู่ไหนอะ อ๋อ เอาเสียอุ๊ยโอ้โห ไม่มาเก็บหน่วยพวกเราหมดเลยปะวะเนี่ย ไอ้เหี้ย เหมือนไอ้ตัวนั้นจะเป็นหัวหน้านะ เอาแปลงร่างเลยกูเออ เออ ตบ ตบ เออ เหมือนไอ้กระสุนพวกนี้จะทำให้มันสตันเฉยๆหรือเปล่าวะ โอ๊ย อืมจ้วงคือล่าง โอเค การ์ด โทษทีเพื่อนพอดีมาช่วยไม่ทัน พอดีว่า <laughs> มันเดินวนแต่เดินวนไปวนมา เลยมาช่วยไม่ทันเก็บก่อนนะ โอเค เก็บไปงั้นแหละ เก็บไปทำอะไรไม่รู้แต่ผมเก็บไว้ก่อน เปิดตู้ อ้าวมันได้ไปทางนี้เหรอ ไปทางนึงเหรอ ทางนู้นหรือ อ๋อ เราไปทางเดิม อะไรอะ
You must take care. The infection can take you over. The antitoxin has only provided you with temporary comfort.
เอ อ
As your condition deteriorates, you will lose control of your humanity.
มันต้องให้มันดูแล ไม่งั้นมนุษย์จะ แพ้
So hurry, Mister Cole,
พ่ายแพ้
if you want to live.
โอเคจำไว้อย่างเดียวคือหนีออกมาให้ได้ ประมาณนี้แหละมั้ง มันก็คงต้องการตัวเราแหละ เพราะเราเป็นอย่างนี้แหละมั้ง แปลงร่าง เออยิง จ้วง จ้วง หมด คือล่าง ที่สมัยก่อนเล่นไม่เล่นไม่ได้อย่างนี้เนี่ยอ๋อ อย่าหนีมา มา มา ตบง่ายๆหน่อยมา อืม เข้ามา เข้ามาจะได้ตบง่ายๆหน่อย มาเลย มาเลย ตบง่ายๆหน่อยไปไหน อย่าโดด อย่าโดด หมดไหมหมด โอเคขึ้นล่าง แต่ไปก่อนนี่ผมไม่รู้เนี่ยว่าเล่นยังไงอะเชี่ย ไม่ทันแล้ว ลงไปแล้ว ไม่ทันแล้วน้อง พรีเร็วกว่า เจ้ย บันทึกลับ Area ห้าสิบเอ็ด
The mutation takes hold. I hunger to consume my enemies.
ผมกลายร่าง ได้ แล้วก็เป็น super soldier
They become nothing but fuel for me.
ไม่ใช่ ตอนนี้ ผมไม่ใช่ผม
I try not to use its power, but
แล้วผมกลายร่างไป มา
I must.
แน่นอน
If I am to choose between mutation and death,
ผมต้องการยารักษา
choice becomes increasingly clear.
แล้วก็ฆ่าทุกคนแม่งเลย มันไส้ ไม่รู้นะพักมั่ว <laughs> จำได้ว่ามันจะมีด่านหนึ่งไม่ผ่านสักที พูด ไปเดี๋ยว มีเสียงเหรอ เสียงอยู่ โอ้ มันยิงกันอยู่ฝั่งนี้ว่ะ แปลงร่างเลยยิงกันอยู่ใช่ไหมอืม ปล่อยกระสุนไปจ้วง จ้วง จ้วง ทางนี้อีก โอ้ อะไรวะยิงเด้งไปยิงมา หมด โอ้ เฮ้ยไปไหนเล่า แม่งเอ้ย แม่งวิ่งหนีเราเว้ย สงสัยกลัว เดี๋ยวนะเมื่อกี้กับต้นได้เออประตูเต็มช่างมัน ขอไปสำรวจฝั่งนู้นก่อนโอเคประตูปิดกูคงไม่ต้องไปสำรวจแล้วมั้ง เอ๊ะแต่วิ่งมาแล้ว อู้ วิ่งมาแล้วเจอ ของก็สแกน สแกนเสร็จก็หอก ตรงนี้เลือดไม่จำเป็นเราเราเราละ กระแทก กระแทกโอเคกระแทกก็ไม่ได้เลย มันต้องตามไอ้นั่นไปนะไอ้นั่นดูดูทรงแล้วแบงหัวหน้าแน่นอน แล้วปืนน่าจะดีด้วยเปิดตู ปึ๊บปึ๊บซ้ายขวาไม่มี สารอะไรวะสีม่วงๆเปิดตู เสียงใคร เสียงใครมันแห่ๆโอเค รอบๆตัวไม่มีเฮ้ย
Hmm. The latter stages of the virus makes the subject more agile and aggressive.
ทำอะไรกันอะ ไอ้พวกนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอ
A perfect tool for spreading the infection.
มัน
But that doesn't last long.
อ๋อ เหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเอเลี่ยนเลย
Long enough to spread the virus.
หรือเปล่าหรือพวกนี้เป็น
The cycle then continues through its contagious corpse.
อีกหน่วยหนึ่ง ไอ้สีเหลือง
A breeder of yet more virus-spreading children.
อันนี้ตัวใหญ่เนี่ยแน่เลยที่เราเห็นใช่ปะใช่เหรอ โอ้แม่งมีตัวทดลองเต็มเลยเว้ย เหมือนไอ้พวกนี้มันเอาพวกมนุษย์ที่ว่า กลายพันธุ์แบบสมบูรณ์แบบน่าจะเป็นพวกเรานะไม่เป็นแบบเรากลายพันธุ์สมบูรณ์แบบมาทดลอง เปิดประตู ย่องไปได้ สเตลไป ลูกซอง โอเคยังไม่ใช้ เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะมันมี การ์ดอะไรอยู่แถวไหนวะ ไม่ใช่แถวนี้หรอก โอเคช่างมัน ถ้าเปิดไปนี่เจออะไรบ้างวะเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ พวกตัวทดลองเต็มเลยโอเคเปิดมาไม่เจออะไร เจอนี่หว่า
Someone from topside.
มันกำลังคุยกัน อยู่เลย
No matter. Our soldiers will take care of you. But he's been infected.
อุ๊ยแม่งหายตัวได้ด้วย
Better. Yes, even better. Should our guest have some company?
โหมันเห็นเราปุ๊บแม่ง
Yes. How appropriate.
ย้ายตัวเลย แม่ง teleport เลย ไอเชี่ย เริ่มโปรแกรมอะไรมันก็ไม่รู้อุ้ยเชี่ยอะไรมา มาเลยถ้าจะวัดกับพี่กันแล้วก็นะอืม พี่อากายร่างสู้อะไรเหมือนกันละน้อง โอเคเราต้องสแกนนี้ไป ก่อนอื่น ก็ต่อยไอ้พวกนี้ก่อน มาเลย อีกมีมาอีกเปล่ามาดิมาดิ มาให้หมดอะมาให้หมดอะอืมมาเชี่ยแม็กโดด เหมือนเราจะเห็นพวกนี้เป็นสโลนะเราแบบเหมือนเราเร็วปะ ก็น่าจะใช่แหละเพราะ ไอ้พวกเราเห็นมันก็เร็วอยู่ สแกนไปถ้างั้น สแกนเอาไปถึงสแกน สแกนได้ดิก็สแกนดิ เอออ่าเออเอาเอา สแกนไปดิเอา สแกน no data นี่ไงสแกนนี่อ่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่ดิเออ โอเค เรียบร้อย กระสุนปืนขึ้นมา พร้อมบวกไม่ว่าจะมีอะไรเปิดไฟฉายไว้ เอาเลือด นะ ไว้เราต้องขึ้นไปข้างบนปะ ได้ไหมไม่ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเปิด ทำอะไรอะ เจย โดนทรมานเฉย โทษทีเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ นี่มีกระสุนมีเลือด แล้วเข้าไปก็ไม่น่ามีอะไรอยู่ดีปะ โอเคขอเดินสำรวจแป๊บหนึ่งเหมือนจะต้องอ้อนี่ไง เปิด อ๋อโอเคเอาลิฟต์ลงมาแล้วทางนี้อะ เปิดได้อะไรอะ ไม่อ๋อ เปิดประตูทั้งหมด แล้วก็เข้ามาเก็บของ ถามว่าจำเป็นไหมตอนนี้ไม่ครับ ปูจัดๆแล้วของตอนเนี้ยแปลงร่างเลยด้วย เข้าประตูตรงเนี้ย โอ้มีของ โอ้อันนี้จำเป็นระเบิดจำเป็น กับการ์ดอะไรไม่รู้เอาเก็บ เหมือนเดิมเจอก็เก็บไม่เจอก็ไม่เก็บนะครับไม่เจอก็ไปเรื่อยๆโอเค ติดลูกซองไว้ ก็คือข้างล่างเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วจากที่ ดูรูปเกมมา มีการทดลองกับมนุษย์เอ้ยมึงอะ เอ้ยเอ้ย ไม่ทันเว้ยเชี่ยปาระเบิด กดผิดกดผิด เอเปิด เปิดอะไรไม่รู้เปิดไปก่อน unlock door unlock น่าจะเป็นประตูข้างล่างโอเค ลงไปโลด ชัดเจนประตูข้างล่างเอ๊ะ
Mister Cole, the soldiers of the Illuminati are destroying the base, removing the evidence of their existence and the pact they made so long ago.
คุณโค ต้องทำลาย ต้องทำลายการทดลองนี้
If they destroy the elevator power conduit, you will be unable to reach my lab
ก่อนที่มันจะสายเกินไป
and receive your cure. Stop them.
หรือเปล่า หยุด
Then find me.
อย่าพยายามอย่าพยายามสู้เยอะอะไรอย่างงี้มั้งนะ คือไอ้ด็อกเตอร์นี่ก็ต้องการตัวเราแหละเพราะเรา เอ่อ เป็นตัวทดลองเหมือนจะเรียกว่าตัวทดลองไม่ได้เราคือ มนุษย์ที่รอดจากการ กลายพันธุ์ ไม่ได้โดยธรรมชาติแต่โดยเครื่องอันนั้น ทำไมเรารอดจากการกลายพันธุ์มาได้ ประมาณนี้นะว่านะ คาดเดากันไปคาดเดาล้วนๆครับ เอก ต้องต้องแปลงร่างก่อนนะเราค่อยกด อันนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย เอ้ยมีเดินแวบไปแวบมา เฮ้อฮ่า ตบแม่งก่อนเลยมาดิ วัดปะล่ะ ฮึบ มาลงมา โอ้ตัวดำปิดเลยเว้ย ทำไมตัวดำจังอะน้องเอ้าแหมกูเลยว่าจะเจ๋ง เจ้ย อ้าวกูเดินติด อืมเป่าไป ไม่รอด โอเคหมดไปต่อผู้เชี่ยระเบิด อู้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 จอสั่นจอสั่น วิ่งไปไหนอะ อยู่นี่ เออตัดกันแม่งเลย เหมือนว่าไอ้พวกนี้แม่งก็เอเลี่ยนเหมือนกันป่าวะอุ้ยเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต ยิงซ้ายขวาเลยใช่ไหม แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ก่อน เออ แปลงร่างเออ เออตบซะ หลบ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  เออ ปล่อยออกไป ลอยไปเลยลูกพ่อ พวกมันนั่นแหละ ล็อกเป้าออโต้นี่หว่า ระเบิด ไม่ปาระเบิดสวนมาหลบอือหือเกือบ ยิงอะไร ผิวดิยิงอะไรเอาลูกหมดแป๊บนึง เออ เยอะไว้เฮ้ย จ้าเอ๋เอาเปยเอาเปย โยน เคลื่อนที่ โอ้ยแปลงร่างก่อน อือ อือ อุ้ยอ๋อถ้าโดนเพิ่มเลือดให้เราด้วยเว้ยเฮ้ย ดีเลยอย่างนี้ โหลดลูกหมดโหลดก่อน โอเคตรงนี้ตันซ้ายตัน ขวาไม่ตัน ด็อกเตอร์เป็นก็ติดต่อจังเลย
Cole, you will find the power conduit further down the hallway. The forces of the Illuminati are near. You must stop their treachery.
อ่ะทีนี้ใจเราหยุดพวกมันซะแล้ว ยังไงก็ได้ผมไม่มีปัญหา ปุ๊บ save โอเค อุ้ยเชี่ย เออ ปาระเบิดไป เหมือนกับหน่วยเราโอ๊ย แปลงร่างเออ ต้องว่องแม่งก่อน มีเวลา อ้าวอ้าวกูเป็นอะไรเนี่ยอ้าว อ้าวอยู่ๆกูก็ล้มพับ รู้ว่ามันจะมาโอเคแปลงร่าง ปล่อยหนอน ปล่อยหนอนไป คือล่าง อืมเป่าแม่งก่อนเลยอืมเป่าแม่งตัว สี่สิบเอ็ดวิทำอะไรวะ โอ้โหเฮ้ย เยอะเยอะเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยใช่ว่าไม่เยอะ อือ หยุดมัน โอ้โหเฮ้ยกูรู้ว่างเลยแม่งเยอะเกินยิงมาจากไหนบ้างก็ไม่รู้ โอเคเราได้รู้แล้วว่าเข้าไปเจออะไร ทางนั้นก็แปลงร่าง ฮึบปล่อยหนอนไป ปล่อยหนอน ปล่อยหนอนจุดล่าง ออกไปรู้อ่ะ ลูกหมดเดี๋ยว ลูกหมดบอกว่าลูกหมด อยากจะยิงมาอีก ไประเบิด ระเบิดเปิดทาง โอ้ลูกหมดเลยหาย เออ อุ้ยแม่งมีตัวหายตัวด้วย ไปละโอ้ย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  โอ้โหเฮ้ยเหี้ย ต้องรีบไปรีบออกละทางเนี้ย ไปข้างล่างเลยไม่ต้องรอ เออเข้ามาจ้วง เข้ามาจ้วง เข้ามาจ้วง เออ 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 อดเรียบร้อยหยุดไม่ให้มันระเบิดจ้วง มีอีกมีอีก จ้วง หมดไหม ไอ้ดีหายตัว ล่วง เดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนลบก่อน ยิงไปยังไงวะข้างล่างโอเค เออ เออ ดับ คีย์การ์ดสีเหลืองเก็บ เก็บทำอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน เก็บแม่งทุกอย่างอะ ตัวตรงนี้โอ้ โอเคสแกน จึ๊บ ต้องเล่นเร็วในบางบางบางรูปรูปเกม แม่ง นึกจะมาก็มาไอ้พวกนี้ เชี่ย แล้วอาวุธแม่งดีกว่าเราไอ้ประเด็นอะ เปลี่ยน เฮ้ยอย่าปาระเบิดไปดิ โอ้ยอย่าปาระเบิดแม่งระเบิดทันที โอ้ยอ้าว ปล่อยหนอนปล่อยหนอนคือล่าง ปล่อยหนอนไปดูสมองมันมา แล้วเราก็คือล่างกับไปไปค้น พูดติดติดขัดขัด ไปใช้ดิ โอเคเก็บเลือดให้เต็มไว้ สู้ยากกว่านะสู้ยากกว่าเจอเอเลี่ยนทั่วไป เพราะมันเป็นคนด้วยแหละ
Excellent, Mister Cole.
สุดยอดไปเลยพิโตโค
There may yet be hope. Hurry along.
รีบมา
My lab is well defended for now,
โอเค
but dark forces are beginning to trouble me.
ให้กูรีบไปกูก็จะรีบ ไปกูก็รีบไป
I await your arrival.
อยู่เนี่ยแหละ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันไม่ตายหรอก โอเคขึ้นลิฟต์ไป อ้าว จะเดินเลย ไปอ้าวกดด้วยเหรอ โอเคไป กระแทกเล็กน้อย
Cray. He dangles a carrot in front of me.
ด็อกเตอร์เค ร
Promise of a cure if
คนที่ทำเรื่องทุกอย่างนี้
I save him. He better be for real. This thing I've become, I don't know how much more I can take.
โอเคผมไม่รู้เรื่องอะไรดังนั้น แต่หน้าผมเละอย่างนี้ ต้องให้มันรักษา